สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ชาวราศีธนู ลัคนาธนู ดาวศุกร์ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ถ้าคุณทราบสามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ ธนู หรือถ้าไม่ทราบวันที่คุณเกิดก็ให้ยึดเดือนธันวาคมนะ คลิปนี้ไม่จำกัดระยะเวลานะคะ คุณมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ พลังงานแรกเราจะมาเช็คพลังงานสถานการณ์ของคุณก่อนนะคะ ก็คือเป็นดวงของคุณเนาะ หมอจะเปิดไพ่ให้5ใบนะคะเพื่อนๆ จะอ่านและแปลตามพลังงานเนาะ แล้วก็เราจะมาดูว่าใครที่กำลังส่งพลังงานมาถึงคุณ หรือสถานการณ์กำลังจะดำเนินไปในเรื่องแบบใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป หวังว่าจะมีความสุขนะคะ ช่วงนี้เนาะ พลังงานของคุณนะคะ ธนู Page of Pentacles Nine of Pentacles Five of Pentacles Five of Swords และ Two of Swords มันเหมือนตอนนี้คุณมีความกังวลใจเรื่องอนาคตนะคะ อนาคตเกี่ยวกับสิ่งที่จะได้มารักษาสิ่งที่มีอยู่ ก็คืออาจจะเป็นเงินทอง รายได้ที่กำลังจะเข้ามา การอยู่กับความโสด หรืออยู่กับความเหงา หรือดูแลตัวเองได้นานจนเกินไป เรารู้สึกไม่มีพลังงานของการเติมเต็มใจ หรือไม่ได้มีใครมาสนใจหรือรักหรือเลือกเราอะไรสิ่งเนี้ย มันเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือเรากำลังรู้สึกว่าเงินที่เรามีมันเข้ามาน้อยลง เรารายได้เราจะเข้ามาน้อยลงในอนาคต ช่วงนี้รายได้ไม่ค่อยมี เราจะขาดแคลนเงินไหม เราจะขาดแคลนอาหารไหม เราจะขาดแคลนความรักไหม เรากำลังรู้สึกเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจกับโชคชะตานะคะ แต่เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นในอนาคต แต่ในความเป็นจริงไพ่มันยังซ่อนไว้ว่าตัวคุณนะคะ ยังมีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมเกี่ยวกับด้านทรัพย์สินเงินทอง คุณไม่จำเป็นจะต้องคิดหรือกลัวหรือกังวลจนเกินไป เกี่ยวกับทรัพยากรที่คิดว่ามันจะไม่มีในอนาคต หรือว่าเงินมันชะลอการเข้ามา มันอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่มันอาจจะแบบเข้ามาน้อยๆน้อยๆอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนที่คุณคิดหรือคุณคาดหวัง คุณก็เลยกลัวกับอนาคต มันกำลังเกิดสิ่งนี้กับคุณนะคะทีนี้ทางในด้านรู้ความรู้สึกของคุณเนี่ยนะ ตัวตนของคุณเนี่ยมีความเพียบพร้อมนะคะ มีความพร้อมที่จะได้รับความรักหรือสิ่งที่ดี แต่บางครั้งอะตัวของคุณเองอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ อาจจะเป็น1เราไม่ได้รับโอกาสนั้น2เราอาจจะไม่ได้ออกไปเดินทางท่องเที่ยวหรือเปิดโอกาสเพื่อให้ตัวเองได้พบเจอใครบางคนนะคะ ทีนี้พลังงานบอกว่าตอนนี้คุณจำเป็นจะต้องสมดุลพลังงานหรือออกไปพบปะผู้คนเจออะไรสิ่งนี้หรือคุยกับใครบางคนทางโซเชียลออนไลน์อย่าเพิ่งหวาดกลัวกับอนาคตมากจนเกินไป พลังงานไพ่มันกำลังบอกสิ่งนี้นะคะ คือคุณมีความ ไม่จำเป็นจะต้อง ไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราอ้วนไปหรือเปล่าหรือเราอายุเยอะแล้วเราทำไมไม่มีคนมาสนใจเราเราอย่าเพิ่งคิดหรือยอมแพ้หรือยอมจำนนในอนาคตอ่ะมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะคะบางครั้งเราอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ใช่จริงๆเราก็ อาจจะน้อยใจหรือเราโสดมานานนะคะอะไรเป็นอะไรแบบสิ่งเนี้ยนะคะไม่จำเป็นจะต้องให้มันเป็นสิ่งนั้นเหมือนการน้อยใจกับโชคชะตานะคะที่เรารู้สึกว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นใจเงินเข้าน้อยแล้วก็เราก็เลยกังวลกับอนาคตจนเกินไปทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่านะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะไพ่จะบอกอะไรหมอจะเล่าให้ฟังนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้หรือบางครั้งมันอาจจะเป็น สิ่งที่คนคนนั้นส่งพลังงานมาถึงคุณอาจจะเป็นคนของคุณก็ได้นะคะฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังการอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามและแปลตามหน้าไพ่นะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนได้ด้วยนะมาค่ะมาเริ่มกันเลยนะ ขอไพ่5ใบให้ธนูนะคะ Three of Swords นะมีคนทะเลาะเบาะแว้ง มีคนโมโหอารมณ์เสียแล้วก็สถานการณ์ของความเสียใจไม่เป็นใจ ธนูช่วงนี้คุณทะเลาะกับใครอยู่แน่ๆเลยความสัมพันธ์ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็ไม่สามารถขยับหมอมองเห็นสถานการณ์ของหนึ่งสถานการณ์นะคะยังไม่ได้เดินทางรอคอยเดินทาง2มีปัญหาทะเลาะกันในความสัมพันธ์ไม่เข้าใจแล้วก็รอคอยที่จะมาเจอกันนะความสัมพันธ์คลุมเครือหรือกำลังมีตัวเลือกทางเลือกเช่นคนนี้ยังมีภารกิจอะไรที่สำคัญอยู่นะคะยังไม่สามารถโทรหาคุณได้เดินทางมาหาคุณได้หรือเราเข้าใจผิดไปเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งรักสามเศร้าเราสองสามคน นะคะคนคนนี้กำลังลังเลหรือสงสัยหรือมีความกลัวหรือคนที่ปล่อยวางเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้ว แล้วก็คิดว่านะคะตัวเขาจะดีพอสำหรับคุณไหมหรือตัวเขาดีพอสำหรับจะได้รับความรักไหมหมอเห็นถึงสถานการณ์ราศีธนูอาจไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีมิถุนนะคะความรัก ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกคือเขาอาจจะบอกว่า ไม่อยากจะมีความรักเขากลัวผิดหวังหรือเขาอาจจะไม่ได้คู่ควรกับคุณนะคะ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเป็นข้อจำกัดทางศาสนาวัฒนธรรมหรือประเพณีคนคนนี้นะคะบอกกับ ตัวของตัวเองว่าเขาอะปล่อยละทิ้งความรักแล้วเขากลัวเขาจะอยู่แบบนี้แหละมันเป็นอะไรที่มั่นคงแล้วนะคะไม่อยากเปลี่ยนแปลงเช่น คนนี้ เคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักเขาก็หันเหไปทางศาสนาปรัชญาชีวิตนะคืออยู่กับความเงียบไม่ต้องการมีความรักความสัมพันธ์ที่มันทะเลาะเบาะแว้งไม่จำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์ที่จะทำให้เขาเสียใจแล้วก็ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์นะคะเป็นคนที่มีมุมมองความกลัวในความรักความสัมพันธ์นะคะคนคนนี้ก็เลยรู้สึกลังเลสับสนนะคะในความรักความสัมพันธ์เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะเป็นคนที่น่าจะ ปกป้องความรู้สึกของตัวเอง คือไม่ศรัทธาในความรักอะนะศรัทธาแบบการอยู่คนเดียวแล้วนะคุณอาจจะไปเจอคนสถานการณ์นี้ แล้วคนแบบนี้ก็กำลังคิดหรือนึกถึงคุณอยู่หมอมองเห็นถึงสถานการณ์น่าจะเป็นคนที่คุณถอยออกมาหรือห่างนะอยู่ห่างหรืออยู่ไกลเช่น อันนี้หมอยกตัวอย่างนะคะ คือหนึ่งคนคนนี้ อาจจะไปประจำการที่หนึ่งและเขาไม่สามารถโทรหาส่งข้อความหรือติดต่อสื่อสาร อาจจะไปเรียนต่อ อาจจะไปทำตามศาสนาประเพณีอะไรของเขาสิ่งนั้นนะคะ หรือเขาจะต้องเรียนรู้กับความกลัวของตัวเอง มุมมองที่ไม่ยึดติดกับความเจ็บปวดเสียใจนะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นด้วย และบางคนคือคนที่คุณกำลังทะเลาะด้วยกำลังมีปัญหาคือไม่เชื่อใจนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น จริงๆในความรู้สึกของคนนี้ ถ้าเขานะคะ ตัดสินใจแบบตัดความเศร้าเสียใจอยู่กับความเศร้าอะนะคะเคยเจ็บปวดเสียใจโดนทอดทิ้ง หรือพ่อแม่ครอบครัวเขาไม่ได้สนใจเขาอะไรสิ่งนี้นะเขาก็จะไม่เชื่อใจกับความรักความสัมพันธ์นะคะมีพลังงานของราศีมีนราศีพฤษภนะคะ ทีนี้คนนี้ นะคะถามว่าถ้าเขา ไม่ได้ยึดติดนะไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่เขาเป็นในอดีตคือผิดหวังเสียใจหรือทะเลาะกับคุณนะคะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งกล้าเปิดเผยความรู้สึกคือการแสดงออกความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะคะคนคนนี้ก็จะมีความมั่นคงและจะสามารถเป็นความรักได้ ตอนนี้คนนี้อยู่ในขั้นตอนของการที่เขาจะต้องฮีลใจหรือลดความกลัว แล้วก็เรียนรู้ว่า ตัวราศีธนูลัคนาธนูเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ทำร้ายเขาในอดีต นะคะเขามีความสับสนทางอารมณ์คือไม่ไว้วางใจ แล้วก็คิดว่าคุณ เป็นคนอื่นในความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่มามีอิทธิพลนะคะ ในความสัมพันธ์อันนี้ของตัวเขาที่มาสู่ตัวคุณในความรัก เช่นเขาไม่ได้แยกแยะว่า เขาจะยึดว่าความรักเนี่ยก็คือทุกคนที่เข้ามาหาเขาเนี่ยเขาไม่ควรรักเดี๋ยวเขาจะเสียใจและเจ็บปวดเพราะเขาเคยเจอสิ่งนั้นใครบางคนที่ เป็นผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวของเขาไม่ได้ให้ความรักความอบอุ่นความเมตตาดูถูกเขาเขาไม่กล้าแสดงออกอารมณ์ว่าโกรธ หรือรักอะไรสิ่งนี้ไม่สามารถแสดงออกได้หมอมองเห็นถึง ผู้ชายของคุณนะคะในตอนเด็ก เขาอาจจะแบบว่าพ่อแม่เขาอาจจะแบบว่าเป็นผู้ชายห้ามร้องห้ามแสดงออกความรู้สึกสิ่งนี้ต้องแบ่งให้คนอื่นเขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องหรือแสดงออกว่าอารมณ์ความต้องการของเขาโดน เมินเฉยนะคะหมางเมินเพิกเฉยอะไรสิ่งนี้นะคะคนคนนี้เขาจะต้องตัดออกจากอารมณ์ความรู้สึกของบ้านของครอบครัวหรือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบหรืออารมณ์ไม่เชื่อมั่นหรือศรัทธาในความรักนะคะเมื่อเขาเอาชนะสิ่งนี้ได้นะคะหลบหลีก ความฝันจินตนาการที่มันไม่ไว้วางใจ แปลว่าคุณไปเจอคนราศีพฤษภเดือนพฤษภาหรือเดือนมีนาได้ หรือดาวศุกร์ดาวจันทร์เป็นพฤษภหรือมีนก็ได้ เช่น บุคลิกภายนอกอาจจะพฤติกรรมเขาคือไม่แสดงออกว่าเขารู้สึกอะไรอย่างไร แต่ในใจเขาอาจจะเป็นดาวจันทร์หรือดาวศุกร์ที่เซนซิทีฟอ่อนไหว ถ้าคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่มีคุณค่าคนนี้จะเจ็บปวดเสียใจ ทีนี้มันจะเชื่อมโยงไปกับคนที่คุณห่าง หรือคนที่คุณถอยออกมาแล้ว สิ่งนี้บางทีคุณอาจจะคิดว่าฉันทำไปเขาคงดีแหละไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ในความเป็นจริง ถ้าเรารู้สึกเหมือนไปสนใจเขาแล้วนะหรือมันมีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยนะเราก็เลยรู้สึกว่าปล่อยให้มันคลุมเครือไปอย่างนี้แหละให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือให้เขามีความพยายามเพื่อจะเข้ามาหาฉันมากกว่านี้ที่เขาน่าจะทำแต่คนคนนี้ไม่ได้คิดสิ่งนั้น คือคิดคนละอย่างกับคุณ คุณอาจจะคิดว่าคุณถอยออกไปเพื่อให้เขาพยายามคิดถึงหรือยื้อคุณหรืออะไรสิ่งนี้แต่คนนี้กลับคิดว่าคุณคงไม่เอาเขาแล้ว คุณคงไม่สนใจเขาแล้ว เขาก็ไม่ได้มีค่ามากพอที่จะให้คุณอยู่ตรงนี้นั่นไงเห็นไหมล่ะ คุณก็ไม่ได้สนใจจะเจอเขาแล้ว คุณก็ไม่ได้สนใจที่จะนะมีความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้กลับมาเจอกัน ไม่ได้กลับมาพูดคุย ไม่ได้สนใจมีความรัก คุณอยากจะจบไป คุณไม่ได้อยากไปหาเขาอะไรสิ่งเนี้ย หรือคุณไม่ได้อยากให้เขามาหา หมอมองเห็นถึงพลังงานของ การไม่เคลียร์ การไม่เคลียร์นะคะ การไม่เคลียร์ใจ ถามว่าคนนี้อยากจะกลับมาพูดคุยไหม อยากจะกลับมาเจอหน้าคุณไหมใช่นะคะ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ทำอะไร เพราะเขาคิดว่าคุณไม่เอาเขาแล้วนะคะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์ประมาณนี้สถานการณ์ตรงไหมนะอาจจะเป็นคนของคุณนั่นแหละที่กำลังมีปัญหาอยู่ บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะที่คุยหรือส่งข้อความหากับคุณบ่อยๆ แต่ทีนี้ช่วงนี้มันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ทะเลาะนะคะหรือไม่มีความสุขอะไรบางอย่างนะคะเช่นเขาอยากจะมาหาคุณแต่อาจจะมาไม่ได้ในตามที่กำหนด คุณก็เลยงอนก็เลยเสียใจก็เลยยังไม่พูดคุย มันเป็นการงอนนะคะงอนหรือเสียใจ แต่ก็รอคอยว่าเมื่อไรจะได้มาปรับความเข้าใจ หมอมองเห็นถึงสถานการณ์นะคะในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นะถ้าคนคนนี้นะคะหรือตัวคุณก็แล้วแต่นะคะไม่ได้ยึดสิ่งเก่าสิ่งเดิมไว้ ความสัมพันธ์นี้มันสามารถกลับมาได้รับโอกาสกลับมาได้รับโอกาสนะคะที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสาร แต่ตรงนี้นะคุณและเขาอ่ะจะต้องศึกษาดูใจหรือเรียนรู้หรือพูดคุยกันไปแบบนานๆมากๆ จนกว่าคนคนนั้นจะไว้วางใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองอะบางครั้งมันไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลานานมากนะคะ แค่คนคนนั้นเปลี่ยนมุมมองและเข้าใจในบริบทว่า คุณกับคน ในอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยรู้จักอะนะคะคุณไว้วางใจได้ คุณเชื่อใจได้ คุณจะไม่ทรยศหักหลัง แล้วก็เขาก็จะเลิกกลัวนะคะเขาจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงอะนะอันนี้คือเขาจะต้องทำงานในกระบวนการขั้นตอนของเขาเองก่อนนะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะราศีธนูลัคนาธนูหมอแจนก็เป็นกำลังใจให้คนของคุณทำงานกับตัวเองโดยใช้เวลาที่น้อยนะคะ ก็จะได้มามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูอยู่ตรงนี้นะคะ บางครั้งการเล่าหรือเล่าเรื่องหรือเล่าสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนหมออ่านและแปลตามหน้าไพ่ถ้าสิ่งใดที่ไม่สะท้อนถึงคุณก็ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ โอนยอดก่อนเนาะมีเบอร์บัญชีมีราคาบอกนะคะ ส่งสลิปเข้ามานะคะ เราจะรีบให้คิว ส่วนสรุปดวงความรักนะคะ3เดือนนะ พิมพ์สรุปไปนะคะ299 บาทยังมีอยู่ ก็โอนยอดแล้วก็ส่งรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวหมอจะรีบพิมพ์ต่อไปให้ เอาราคาคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย สมัครสมาชิกช่อง 65 บาทหรือ 200 บาท ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ